มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น
มาที่ไหนสนุกที่นั่น
นี่คือรายการรถมหาสนุ
รถมหาสนุก
ก วันนี้ฮะรถมหาสนุกคันนี้ครับเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพมหานคร
รถมหาสนุกของเราในวันนี้จะให้พี่ๆทุกคนร่วมกันตามหานักดนตรีวงโยธวาทิตตัวจริงค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งครับแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงคือจังหวัดจังหวะอะไรครับ
ค่ะพี่ฟอย
ไม่รู้ครับต้องถามเบอร์สองเบอร์สอง
ค่ะหมายเลขหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยากชกกับกระเทยไหมถาม
เฮ้ย
ใจเย็นดิ
ไม่ใช่
อีสองเป็นจริงมึง
อ๋อสองจริง
อีสองของจริง อีเบอร์สาม
เฮ้ย
ใครคือนักดนตรีวงโยธวาทิตตัวจริง
อุ้ย
เท่ว่ะ
นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก
ก็มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก
ใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก
และสีสันมันดูน่าสนุก
นั่นแหละรถมหาสนุก
มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก